ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่สักคันนะครับผม เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับ คันนี้เป็น TOYOTA CAMRY นะครับ ตัว Hybrid Navigation นะครับผม เป็นตัวรองท็อปนะครับ คันนี้เป็นปี 2018 ครับผม ได้มาเป็นสี grey นะครับ สีเทานะครับ เรื่องสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันเลยครับ เรื่องของสีนะครับ สีจะเป็นสีเทาอย่างที่แจ้งนะครับ แล้วผ่านการขัดสีเก็บสีมานิดหน่อยนะครับ คันนี้เก็บสีมาไม่เยอะครับ รอบคันเนี่ยอาจจะมี รอยสะเก็ดหินดีดอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าเราต้องการรักษาสีเดิมจากโรงงานเอาไว้นะครับ ก็ในส่วนของตัวรอบคันเนี่ยอาจจะมีรอยสะเก็ดหินดีดอยู่บ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆครับ พอมีบ้างครับ เราไม่ได้เก็บ ครับ แต่ก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนครับ ว่าเราต้องการรักษาสีเดิม ของโรงงานเอาไว้นะครับ แต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยครับ สีสันสวยงามครับ เงางามขัดมาเป็นอย่างดีครับ ดูจากแสงสะท้อนแล้วนะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยอะไรนะครับผม สภาพกริบเลยครับคันนี้ ช่วงนี้ CAMRY หายากครับ นานๆจะมีแบบสวยๆเข้ามาให้ขายสักคันหนึ่งนะครับผม ใครหาอยู่นี่สีนี้นะครับ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับผม เงางามครับ สวยงามดูจากแสงสะท้อนนะครับ มาดูด้านในกันครับ เนื่องจากเป็นปี 18 ครับ เป็นปี Minor Change แล้วครับ เบาะจะเป็นสีนี้เลยครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ ดูพรีเมียม ดู luxury มากนะครับ สีน้ำตาลครับ สวยเลย เบาะตึงครับ ไม่มียับเลยครับ มีที่เท้าแขนตรงกลางให้ด้วยนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันครับ ด้านหน้าเนี่ยครับ มีปุ่ม Memory เบาะนะครับ 2 ตำแหน่งนะครับ สามารถ ตั้งความจำเบาะเอาไว้ได้ 2 ตำแหน่ง 2 ผู้ขับขี่นะครับ เบาะน้ำตาลสวยเลยนะครับ เบาะตึงครับ ไม่มียับ ไม่มีย่นครับ Push Start นะครับผม เป็นระบบ Push Start อยู่แล้วนะครับ CAMRY พวงมาลัย Multifunction นะครับ สวิตช์ไฟฟ้านะครับ แฟนหลับปรับให้ได้เลยครับ ปุ่มนี้นะครับ นี่คือระบบนำทางครับ ระบบนำทางจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ชัดเจนนะครับผม ชัดเจน หน้าตาเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ครับ สวยงามครับ ที่ชาร์จแบตครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะครับ กรอบที่เป็นลูกค้าใส่กรอบบางๆครับ ก็สามารถชาร์จได้ครับ จากการที่เราทดสอบดูนะครับ กรอบบางๆ ก็ยังสามารถชาร์จได้ครับ ไม่ต้องถอดกรอบนะครับ กล้องมองหลังครับ ชัดเจนครับ ไม่มีฝ้าไม่มีมัวครับผม กระจกส่องหลังจะเป็นระบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มีแสงสะท้อนมาแรงๆนี่มัน drop แสงให้เลยนะครับ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ปุ่มรับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์มาครบครับ Cruise Control มาครบครับ คันนี้นะครับ ไมล์มาที่ 115,000 กว่ากิโลนะครับ รถปี 2018 ตอนนี้ปี 2021 แล้วก็ถือว่าวิ่งมาไม่เยอะครับ ถือว่าวิ่งมาไม่เยอะนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ 835,000 บาทเท่านั้นนะครับ แถมซื้อไปแล้วนะครับ ยังมี warranty หลังการขายให้ 12 เดือนด้วยนะครับผม มีคันเดียวเท่านั้นนะครับผม สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนนำคลิปนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ